สถานการณ์โควิดแบบนี้ตัวเลขเยอะๆวันละหมื่นเอ่อวันละสองหมื่นขึ้นขนาดนี้แล้วเนี่ยแต่ก็ยังคงมีคนบางกลุ่มที่ก็ยังคงไม่รู้สึกรู้สาแล้วก็ยังคงจับกลุ่มเล่นไพ่ตั้งวงปาร์ตี้อะไรกันเหมือนเป็นเรื่องปกติเลยนะคะที่บุรีรัมย์ค่ะเขาก็มีการไป จับ ยกแก๊งเลยทีเดียวนะคะในเพจ Facebook สถานีตำรวจภูธรบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ได้เผยแพร่เขาบอกว่าเป็นบทเรียนสำหรับนักเลงโซเชียลค่ะบอกว่าสี่สิงหาคมลงเฟซแชร์เรียกแขกก็คือเรียกตำรวจค่ะเล่นการพนันในสถานที่กักตัวค่ะ
โอ้โหนี่
แล้วก็แชร์แบบท้าทาย
อ๋อ
นะเรียกแขกนะคะบอกว่าตำรวจบ้านกรวดบุรีรัมย์ไม่รอช้าเข้าตรวจสอบและร้องทุกข์กล่าวโทษกับผู้ที่กักตัวที่ลักลอบเล่นการพนันในพื้นที่ทันทีนะคะ โดยมีหนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ยได้โพสต์ภาพลง Facebook ส่วนตัวขณะนั่งล้อมวงเล่นไพ่บอกว่าข้าวน้ำฟรีเต็มที่เลยเรา
อืม
นะข้าวก็ฟรีน้ำก็ฟรีเพราะฉะนั้นมาเล่นไพ่สุมหัวเล่นไพ่กันดีกว่า
อยู่ในที่กักตัว
ในที่กักตัวค่ะ
นะครับแล้วเรื่องราวแบบนี้ก็ยังเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับในตัวเลขที่คุณบอกว่าวันละสองหมื่นกว่าเนี่ยนะฮะ